คุณผู้ชมครับเหตุทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นย่านประชาชื่นกับวัยรุ่นที่คุมคิวรถตู้โดยสารในสถานีขนส่งหมอชิต 2 จนมีผู้เสียชีวิต 6 คน และก็บาดเจ็บอีกกว่า 10 คนนะครับทำให้ขณะนี้ตำรวจดูเหมือนว่าจะตื่นตัวในการคุมเข้มเหตุอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นั่นก็เป็นเพราะว่าที่หมอชิต2นะคะแต่ละวันก็มีประชาชนไปใช้บริการกันมากค่ะจึงต้องมีการเข้มงวดตรวจตรากันมากเป็นพิเศษนะคะโดยตำรวจก็มีการเปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติการหมอชิตขึ้นมามีตำรวจอยู่ประจำเพื่อที่จะป้องปรามและเฝ้าระวังเหตุนะคะติดตามจากเหตุรายวันจากทีมข่าวอาชญากรรมค่ะ
คืนปีใหม่ที่ผ่านมาเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่น2กลุ่มย่านประชาชื่นทะเลาะวิวาทจนถึงขั้นนำอาวุธปืนมายิงกันด้านหลังสถานีขนส่งหมอชิตเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต6คนและบาดเจ็บอีกกว่า10คน ซึ่งขณะนี้ตำรวจได้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว3คนคือนายอโนไทยเกิดสันตินายสุรชัยสร้อยทองและนายวราวุฒิจันทนสุคนซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุ
ความคืบหน้าเรื่องคดีอะค่ะว่าจนถึงไหน
ก็คืบหน้าเรื่องคดีก็คืบหน้าไปเยอะออกหมายจับไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะขออนุมัติจับกุมเพิ่มเติมนะครับในส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องรวบรวมหลักฐานส่วนการติดตามจับกุมผมได้จัดชุดสืบสวนหลายชุดไม่ว่าจะเป็นของบชน.นะครับของนครบาล2หรือไม่ก็ของสน.บางซื่ออันนี้เราจัดชุดติดตามอยู่ครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเองมีการติดต่อขอเข้ามอบตัวหรือยังคะ
ยังครับยังครับยัง นะแต่ไม่ต้องห่วงเราเป็นหน้าที่เราต้องติดตามจับกุมอยู่แล้วนะครับ
แล้ว คาดว่ายังอยู่ในประเทศไทย
คาดว่ายังอยู่
การสืบสวนตำรวจเปิดเผยว่าเป็นเรื่องระหว่างกลุ่มวัยรุ่นย่านประชาชื่นและกลุ่มวัยรุ่นที่ดูแลคิวรถตู้ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิต ซึ่งทั้งสองกลุ่มเคยมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นย่านประชาชื่นเข้ามาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตแต่ถูกวัยรุ่นคู่อริยึดรถไว้จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นย่านประชาชื่นได้นำพวกกลับมาเจรจาขอคืนรถแต่การเจรจาไม่เป็นผลก่อนจะเปิดฉากยิงใส่กัน สถานีขนส่งหมอชิตถือว่าเป็นสถานีขนส่งอีกแห่งที่มีผู้มาใช้บริการวันละหลายพันคนและมักจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเทศกาลซึ่งก็จะตามมาด้วยปัญหาอาชญากรรมตำรวจนครบาลจึงร่วมกับสถานีขนส่งหมอชิตตั้งศูนย์ปฏิบัติการหมอชิตหรือศปก.หมอชิตขึ้น เพื่อให้ตำรวจคอยเฝ้าระวังเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นและยังเป็นการป้องกันปราบปรามเหตุที่สืบเนื่องมาจากการทะเลาะวิวาทอีกด้วย
มาตรการที่นี่เนี่ยนะครับจำเป็นที่ต้องให้ทุกฝ่ายมาบูรณาการแล้วก็ ดำเนินการวางแผนในการป้องกันอาชญากรรมที่เกิดขึ้นร่วมกันนะครับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางบขส.ทางผู้ประกอบการในนี้หรือทางตำรวจนะครับจึงได้มาตั้งเป็นลักษณะสน.ส่วนหน้าที่นี่ขึ้น นะครับและสน.ส่วนหน้าที่นี้ขึ้นแล้วต่อไปเราจะจัดตำรวจมาพัฒนาไปถึงว่าอาจจะรับแจ้งเหตุรับแจ้งบัตรหายที่นี่ได้เลย นะครับ ก็คิดว่าจะทดลองดูแล้วเอาสถิติที่เกิดขึ้นทั้งหมดเปรียบเทียบกันดูระหว่างปีที่ผ่านมาในช่วงนี้กับหลังจากที่เราทำแล้วจะประเมินเป็นสัปดาห์
ภายในศปก.หมอชิตจะมีตำรวจฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่ธุรการด้านการข่าวจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 รวมทั้งสุนัขตำรวจและสามารถประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในสถานีขนส่งได้ ศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้ตั้งอยู่หลังสถานีขนส่งหมอชิตบริเวณจุดลงรถประจำทางและรถสาธารณะ ซึ่งผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพมาหลอกลวงหรือเอกสารหายก็สามารถมาแจ้งความได้ทันทีรวมทั้งจะมีการประเมินผลหลังจากเปิดมาแล้ว1สัปดาห์และอาจมีการขยายไปที่สถานีขนส่งอื่นๆในกรุงเทพมหานคร ทีมข่าวอาชญากรรม ThaiPBS รายงาน